กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ สำหรับช่วงแรกก็คือเป็นคลิปที่2ของจากทางสบาชงมาให้นะครับ สำหรับคลิปแรกแอดวิไลปล่อยไปนะครับ ช่วงแรกช่วงบ่ายนะครับ ประมูลสายผู้กองนะครับ เพราะว่าแอดวิไลต้องเร่งนะครับ เพราะว่าจะไปร่วมงานขาวดำสวดอภิธรรมนะครับ งานขาวดำนะครับ ก็ได้เร่งนะครับ ที่เหลือสองสำนักนั่นนะครับ ครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าของวันหวยออกครับ คือมื้ออื่นนะครับ แอดวิไลต้องลงช่วงเช้าแต่ดึกนะครับ เพราะว่าช่วงแรกนี้แอดวิไลถ้าปล่อยดึกเกินไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะนอนจะหลับแล้ว เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนเสี่ยงตัวดี ผู้ใดฝันดีก็บอกแอดวิไลนำนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าฝันดีนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ จะเป็นคืน ถ้าบอกไปแล้วนะครับ คืนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ ผู้ใดได้ตัวดีก็จะเสี่ยงเป็นความฝัน <laughs> ตามความเชื่อของไผมันนะครับ เอาครับ มาในคลิปนี้นะครับ คลิปที่ 2 ของช่วงแลงวันที่ 31 นะครับ แอดวิไลนะครับ ได้ตัวเลขจากฉบามา 3-4 สำนักที่เกริ่นไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้จะเป็นของยายปานนะครับ ยายปานล่างอย่างเดียว สำหรับยายปานนี่นะครับ ฉบาก็ส่งสถิติงวดที่ผ่านมาให้เบิ่งอยู่นะครับ ยายปานนะครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ล่างแตก 26 ของยายปานนี่แตก 62 นะครับ นี่คือสถิติย้อนหลังของยายปานที่สบาส่งมาให้วิไล ให้แอดวิไลเบิ่งนะครับ สบาส่งมาให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมแคปหน้าจอนะครับ แนวทางของยายปาน 1 สิงหาคม 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาแตก 62 เข้าเป็นตัวกลับนะครับ 6226 ก็ถือว่าเข้านะครับ งวดที่ผ่านมาตามแอดวิไลเบิ่งนะครับ ตัวเลขที่สบาส่งมาให้นะครับ น่าติดตามทั้ง 4 สำนักเลย อีก 2 สำนักนั่นเป็นของไผ แอดวิไลขออุบไว้ก่อนนะครับ จะปล่อยให้ FC ได้ติดตามคือเก่า แต่ว่าขออุบไว้ก่อน ถ้าแอดวิไลลงช่วงแลงวันที่ 31 บ่ทันนะครับ แอดวิไลจะลงให้แต่เช้านะครับ เช้าวันหวยออก สองสำนักที่เหลือนะครับ เอาเข้ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เลขวิ่งของยายปานนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่สบาส่งมาให้นะครับ วิ่ง 3 กับ 1 นะครับ 3 กับ 1 เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC เป็นล่างนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวเบิ่งให้ดี ต่อไปครับ ยายปานมีเลขติดนะครับ ติดก็คือ เลขติดยายปานครับ 1 4 3 1 4 3 นี่คือเลขติดยายปาน ต่อไปตัวประกบ ตัวประกบได้มาแบบใดนำเสนอแบบนั้นนะครับ FC คือแอดวิไลบอกไม่มีปรุงแต่งนะครับ ผิดถูกค่อยว่ากันนะครับ ตัวประกบของยายปาน 9 7 6 9 7 6 นี่คือตัวประกบนะครับ เลขติด 1 4 3 วิ่ง 3 กับ 4 โอ้ว่า 3 กับ 1 เนี่ยแอดวิไลก็ได้ ตัวประกบ 9 7 6 จับคู่นะครับ FC มาเบิ่งกันเลย ชุดแรกครับคือ 3 9 1 6 4 9 นี่คือชุดจับคู่นะครับ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ต่อไปครับ 4 6 ต่อไปครับ 1 7 1 9 เขียนตามเลยนะครับ ต่อไปตัวกัน ตัวกันนะครับ ตัวกัน กัน ตัวกันคือ สีแดงเขียนได้นะครับ ตัวกันคือ 4 7 3 7 ตัวกันด้วยครับ นี่ตัวกัน แล้วชุดสุดท้ายคือ 3 6นี่คือตัวกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย ตัวเลขแนวทางของยายปานนะครับ เสียงไล่ส่งอย่างนอมาทางอำเภอนะครับ ช่วงนี้ถือว่าอ่านไล่สนั่นเลยนะครับ ครับแอดวิไลขอทวนอีกรอบนึงนะครับ ตัวเลขแนวทางของยายป่านนะครับ แอดชบาส่งมาให้นะครับชบาพารวย ล่างอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ ล่างอย่างเดียว วิ่ง 3 กับ 1 นะครับ 3 กับ 1 เลขติดนะครับ 1 4 3 ตัวประกบครับ 9 7 6 จับคู่ครับ FC 39 16 49 46 17 19 ตัวกันครับมี 3 ชุดคือ 47 37 36 ยายปานนะครับวงกลมคู่แรกครับยายปานวงกลมที่เอาสีแดงครับวงกลมที่ 16 ครับคู่แรก คู่ที่ 2 ครับ 49 ตัววงกลมของยายป่านนะครับ ตัวรองนะครับจะมี 39 ครับ แล้วก็ 46นี่คือตัวรองนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เดี๋ยวแอดวิไลขออธิบายนะครับ วงกลมไปที่ 16 กับ 49 บางคนพันจิวานะครับ เอ้า เลขวิ่งขึ้นได้ 3 กับ 1ก็คือ 1 กับมี 16 นะครับ เลขติด 1 4 3 มันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ เลขวิ่ง วงกลม 16 กับ 49 นะครับ ตัวรองนะครับก็มี 3 อยู่นะครับ ตัวรองคือ 39 แล้วก็ 46 นะครับ คือตัวเน้นสุดๆก็คือ 16 กับ 49 ตัวรองคือ 39 กับ 46 ชัดเจนแคปหน้าจอกันนะครับแอดวิไลลงให้ช่วงแรกนะครับ ลงให้วันที่ 31 ตอนเย็นๆนะครับมื้ออื่นรัฐบาลประกาศผลนะครับวันที่ 31มื้ออื่นได้เฮกันแน่นอนกค 68สรุปเรียบร้อยนะครับ ตัวกันนะครับจะมี 47 37 36 สามารถจัดได้นะครับ FC มักชุดใดในนี่นอกเหนือจากตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับของยายปานแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณชบานะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้คุณพ่อ ได้นำเสนอให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไป อาบน้ำเตรียมตัวไปช่วยงานขาวดำต่อ สวัสดีครับ